สวัสดีค่ะ คุณวัฒนาบล็อกเกอร์
ค่
feng shui นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีโอกาสและก็มีเกียรติที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ รู้สึกว่าที่นี่ธรรมชาติมาก แล้วก็ตรงตรงนี้เป็นชุมชนมอญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เราคงจะมาได้รู้จักกับข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบมอญโบราณ
มอญโบราณ เอ๊ะมีที่มาที่ไปยังไงคะคุณวัฒนา
เอ่อข้าวเกรียบมอญนี้ ทำมาตั้งแต่รุ่นชวด โบราณจริง
ก็คือทำจากที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ๆทำจากที่นี่เลยค่ะ
ตรงนี้คือบรรพบุรุษเราก็อยู่จากที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เป็นท่าน้ำเนี่ย เป็น แม่น้ำอะไรคะหรือ
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เจ้าพระยานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าน้ำหลากไหมคะ หรือว่า
น่าจะใกล้แล้ว
ใกล้ใกล้น้ำหลากแล้วนะคะ
ใกล้น้ำหลากแล้วค่ะ
แล้วกระบวนการทำนี่ยังไงคะ ที่ที่ว่าเป็นของโบราณเนี่ยค่ะ สูตรโบราณ
ก็
เราคร่าวๆเลย
เราเราเราต้องโม่เราต้องโม่แป้งสูตรโบราณเนี่ยต้องแช่แช่ข้าวปลายข้าวไว้หนึ่งคืนเสร็จแล้วก็โม่โม่แล้วก็ใช้โม่โบราณอีก
อ๋อ
โม่โม่อยู่ตรงนู้น
โม่โบราณยังอยู่ไหมคะ ที่เราใช้อยู่
อยู่ค่ะ
พอพอจะให้เห็นเป็นขวัญตาไหมคะ
โม่โม่ คือโม่โบราณ
อ๋อ
ร้อยกว่าปีแล้ว
เหรอฮะ
ค่ะ
เป็นหิน
น่าจะ เป็นหินหินขุดเขาเรียกหินขุด
อ๋อ ตอนนั้นได้มาก็คือตั้งแต่รุ่นคุณชวดเลย
ใช
ใช่ไหมคะ
่
อันนี้คือโม่ตัวแป้งให้มันมีเนื้อละเอียดแล้วก็เนียนถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าจากนั้นจากโม่แล้วเสร็จแล้ว
เพราะว่า โม่เสร็จแล้วเราก็ต้อง แป้ง
ผสมอันนี้คือ ขั้นตอนนะคะ
ค่ะอันนี้คือขั้นตอนการ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
การโม่แล้วก็การผสมแป้งแล้วก็ไปละเลงบนผ้าปากหม้อ
อ๋อ ปากหม้อนี่นะคะ
ค่ะ
หมายถึงว่าตอนนี้ตอนนี้วันนี้เราเตรียมภาพที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โม่ แล้วก็เสร็จแล้วต่อไปก็คือภาพที่สองที่ถัดมาอันนี้ใช่ไหมคะ
โม่เสร็จแล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็คือไปละเลงบนปากหม้อ
บนปากหม้อ
อ่า เพื่อที่จะให้เป็นแผ่น
ขั้นที่สาม ค่ะ
อ่า แล้วก็ภาพที่สาม
ค่ะ
คือ
ภาพที่สามภาพที่ภาพภาพที่สองคือการผสมแป้ง
เอาผสมแป้ง
ค่ะอันนั้นที่ดำๆนั้นเห็นที่เห็นดำๆนั่นคืองา
อ๋อ อันนั้นคืองาใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะงาดำ
ค่ะค่ะ
เสร็จผสมแป้งเสร็จแล้วเราก็ไปขั้นตอนนู้นเลย
ขั้นตอน
ละเลง
ละเลง
ละเลงบนผ้า
ผ้าอัน
ปากหม้อ
อันนั้นผ้า มีผ้าที่ปากหม้ออีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ผ้านี่เป็นผ้าขาวบางใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็น
เป็นผ้าพิเศษ
เป็นผ้าพิเศษ
เรียกว่า
ทนความร้อนได้
อ๋อ นี่ไปหาซื้อที่ไหนคะเนี่ย
โอ้ยไปหาซื้อ ยากมากตาม
เหรอคะ
นู่นน่ะ อะไรนะ ในในกรุงเทพ
อ๋อ มันจะมีแถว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 เอ่อ
พาหุรัด
เออพาหุรัดแล้วก็ตรงวงเวียนใหญ่น่าจะมีเคยเคยเดินเดินเล่นเล่น
น่าจะมี
ค่ะ แล้วก็พอละเลงปากหม้อเสร็จก็มาขั้นตอน
อันนี้คือ ใช่เสร็จเราก็เอาลง ขั้นตอน เอาเอาขึ้นจากปากหม้อมาตาก
เอ่อเอามาตาก
ตอนตอน
อันนี้ก็คือช่วงละเลงหมดเลยใช่ไหมคะ ภาพที่สี่ภาพที่ห้าภาพที่หก
ใช่ค่ะ ใช่ ช่องละเลงหมด
เสร็จแล้วก็เราก็มาละเลงตรงนี้
ค่ะ
นะคะ ละเลงเสร็จ แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาดูตอนละเลงเลยนะเนี่ย
ละเลงเลยต้องมาแต่เช้าค่ะเพราะเพราะว่า
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องนัดหมายกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ละเลงเสร็จ
ปิ้งตากตากแห้งแต่ตอนนี้เรามีอยู่ในตู้อบตอนนี้ฝนตกเราเราเราใช้ไม่ได้ตากไม่ได้เรามีอยู่ในตู้อบถ้าจะดูมีค่ะ
เออ อ่า อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ อ่าฮะ
อบเสร็จแล้วเราก็เอามาปิ้งขั้นตอนนี้
ปกติไม่ต้องอบใช่ไหมคะ
ปกติไม่ต้องอบตากแดดค่ะ
ถ้าแดดดีคือผึ่งแดดเอาไว้
ค่ะ
ผึ่งเสร็จก็คือเอามาปิ้ง
เอามาปิ้ง
ตรงรูปภาพนี้
ภาพภาพนี้ค่ะ
เอาภาพนี้ภาพคุณยาย
ปิ้งภาพนี้ค่ะ
อ่าปิ้ง ปิ้งนี่ก็คือปิ้ง
ปิ้งให้กรอบ
ตามความชำนาญเลย
ใช่ตามความชำนาญ
ว่าอ่า เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นรูปนี้ ถูกไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือ แบบสด
อ๋อ อันนี้ยังสดอยู่สดนี่ทานได้ไหมคะ
แบบสด ทานได้ค่ะ
เพราะ เพราะมันผ่านการผึ่งแล้ว
ทานเพราะเพราะว่าสุกสุกแล้ว
อ่า
สุกจากปากหม้อออกมาเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
อ่า อ่า อ่าเพราะว่าตรงตรงปากหม้อตรงนี้เราก็มีความร้อนอยู่ถูกไหมคะ
ทานได้ ใช่สุกจากปากหม้อเลยขั้นตอนที่หนึ่งก็สุก
อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะดูวิธีการปิ้งอย่างเดียว ถูกไหมคะอ่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวดูวิธี
ปิ้งอย่างเดียวก็คุ้มค่าแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็คือกลายไปเป็น
กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์แต่อันนี้ก็คือแบบนี้เราก็แปรรูปไปคลุก
ผลิตภัณฑ์ ประยุกต์ อันนี้คือ
คลุกมะพร้าว
ไปคลุกกับมะพร้าว
คลุกกับมะพร้าวข้าวเม่าอ่ะมะพร้าวข้าวเม่า
กลายเป็นข้าวเม่า
ค่ะ
อ๋อ
ประมาณคล้ายๆข้าวเม่าคลุก
ทำไมถึงเรียกข้าวเม่า อ๋อ ใช้ข้าวเม่ามาคลุกด้วยถึงเรียกข้าวเม่า
ไม่ ไม่ค่ะใช้ข้าวเกรียบเนี่ยแหละค่ะกรอบๆมะพร้าวคลุกกัน
แล้วก็มะพร้าว อ่า
คล้ายข้าวเม่าคล้ายข้าวเม่าคลุก
คล้ายข้าวเม่าแล้วอย่างนี้เราจะเรียกว่าอะไรคะ
ก็เรียกข้าวข้าวเกรียบคลุก
อ๋อ มี มีเป็นตัวอย่างไหมคะ หรือ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะดูนี่ปิ้งดูปิ้ง
ดูปิ้งค่ะ ค่ะ
สนุกดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ อันนี้คือโม่
อันนี้คือโม่
ยายเล่ามาเลยก็ได้ค่ะ อันนี้โม่นี้คุณยายโม่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ ยายหรือย่าเขาโม่มาแล้วก็แม่โม่มาแล้วฉันเกิดมาฉันก็มาโม่อีกทีนึงเนี่ย
เหรอฮะ แต่ทำไมถ้าถ้าพูดถึงมันดูเล็กอะนะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราจะ คือคือโม่ทีหนึ่งอะได้ได้สักน้ำหนักเท่าไหร่คะแป้ง
อ๋อถ้าหากอ่ะ นี่นี่นี่เราโม่ตั้งตื่นเช้าเช้าตั้งแต่ตีสี่ก็โม่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ได้แล้วสัก สี่กิโลพูดถึงข้าวนะ
อืมข้าวนี่ข้าวคือต้องเป็นข้าวยังไงคะมี
ต้องเป็นปลายข้าว
ปลายข้าวแล้วไปหามาจากไหนคะ
ปลายข้าวเจ้า ไปซื้อมาแพงตอนเนี้ยถังตั้งสี่ร้อยแล้วมั้ง
แต่ฮะปลายปลายข้าวนี่คือส่วนที่เป็นข้าวหักส่วนหักหรือเปล่า
ปลายข้าวอ่ะ ค่ะ ส่วนหักส่วนหัก
เราก็ซื้อเฉพาะส่วนที่หักเขาไม่เอาพูดถึง
ค่ะ เขาเอาแต่ว่าคนละราคา
ตลาด คือคือ อ่าอ่าใช่
ค่ะ
คือถ้าพูดถึงปลายข้าวนี่มันจะราคาถูกกว่าข้าวที่เราบริโภคอยู่แล้ว
ค่าถูกหน่อยค่ะ
อืม ก็ไปซื้อก็ปลายข้าวแล้วก็เป็นเม็ดเม็ดเป็นหักๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาโรย โรยตรงนี้
เป็นหักหักแล้วก็แช่ไว้ในกระป๋องพูดถึงอย่างเงี้ยแช่ไว้ค้างคืน
เราต้องแช่ให้มันนิ่มก่อน ค่ะ
แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็น
โอ้ทำงานตั้งแต่เช้าด้วย
แช่ไว้ตั้งเมื่อวานเย็นแล้วก็ตื่นเช้าต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่โมเร็วๆหน่อย
อ่าแล้วก็เช้าเช้า อืม
ถึงจะได้ทานสว่างก็จะได้ตะเลงได้
อืม
โม่เนี่ยทีละช้อนช้อนแกงอ่ะช้อนที่เราตักแกงอ่ะใส่ไปช้อนหนึ่งแล้วก็โม่ไป
อุ้ยเหรอฮะ เวลาโม่ก็คือใส่ลงไปต้องมีน้ำไหมฮะ
โม่ไป โม่ ต้องมีน้ำด้วยน้ำด้วยเนื้อด้วยทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยตักมาหยอดที่เดียวกัน
น้ำหยอดตรงไหนฮะ อ๋อคือเราแช่
ค่ะ
ก็ เอาทีละช้อนหยอดหยอด
ค่ะ ค่ะทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยค่ะหยอดลงไปในนี้ค่ะแล้วก็โม่ไปโม่ไปพอหมดแล้วก็ตักมามันก็ไหลออกมาทางนี้ค่ะ
หยอดลงไป เหรอฮะ อืม ก็ไหลออกมาแล้วก็รองรับ เนื้อมันก็จะละเอียดเนียนเนียน
ค่ะ ค่ะ
คือแล้วแล้วเราโม่นี่กี่เราก็หมุนไปเรื่อยๆหรือว่าต้องให้มันสม่ำเสมอ
หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ หมุนไปไม่หยุด อืมโหไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ
เนี่ย
แล้ว
โม่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยฟันไม่มีอ่ะมันเก่าแล้วก็กับแม่เมื่อก่อนแม่ยังอยู่เนี่ยเอาอะไรแซะเนี่ยแซะฟัน
อ๋อนี่คือเดือยเดือยเดือยที่มันจะบดบดตรงนี้
เดือยค่ะ จ้ะ จ้ะมันต้องวางที่นี่มันถึงได้ไม่ไปไหน
ข้าวข้าวมันจะบดตรงนี้
ไม่ต้องนี่มันบดตรงนี้ค่ะ เดือยเนี่ยมันจะได้อยู่ไง
ข้าวมัน ข้าวมัน
มันจะได้อยู่
ไหลลงมานี่
ค่าตรงนี้มันมันต้องไหลตรงนี้
ข้าว ข้าวเออใช่ไหลลงนี้ใช่ค่ะ
แล้วก็บดแถวแถวนี้ไป
แล้วก็บดเพราะว่ามันมีร่องซี่อยู่
อันนี้เดือยนี่เก็บไว้มันจะได้อยู่ไม่งั้นมันไปเรื่อยเปื่อยมันไม่มีเดือย
ค่ะ เออเดือยมันมันหมุนอ๋ออันนี้คือคือยึด
ค่ะที่บังคับมันที่บังคับ
ยึดให้มันอยู่กับที่อ๋อแล้วก็มันก็ไหลออกมาตามร่องโอ้
ค่ะ มันก็ไหลค่ะ
นี่คือเทคนิคโบราณเลยนะคะ
ของโบราณ
อืม
โอ้เก่าแก่เต็มทีแล้วเนี่ยนานนักหนาเลย
หนูเคยเห็นอันนึงอ่ะเพื่อนบ้านสมัยก่อนอันใหญ่กว่านี้มากเลยอย่างนี้ต้องต้องใช้แรงเยอะมากกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งบด โม่หมุนอย่างสม่ำเสมอนี่ก็จะได้เนื้อเนียน
ค่ะ
เนียน
ค่ะ
กว่าถ้าหมุนแบบหยุดมั่งอะไรมั่งเนื้อ
หยุด ได้หยุดมั่งก็ได้
อืมแล้วจากจาก
แต่ถ้าเราจะเอาให้ละเอียดยิบแล้วก็ใส่น้ำน้อยๆหน่อยมุ่งฝืดๆถ้าเราเอาจะไม่ให้ละเอียดมากเราก็เอาน้ำใส่รองเข้าไปให้มากหน่อย
อืม
มันมันจะได้
อ๋อ น้ำมากมันก็จะไม่ละเอียด
ได้ น้ำมากคือมันหยาบนิดนึง
อืม
ถ้าน้ำน้อยมันจะละเอียดยิบถ้าละเอียดยิบเราก็จะใช้ไม่ได้ต้องให้มันหยาบนิดๆข้าวเกรียบอ่ะปิ้งแล้วมันจะพอง
อ๋อ อืม ค่ะเสร็จแล้วพอได้น้ำที่โม่ผ่านจากการโม่แล้วก็
เอาแป้งเอาน้ำตาลมาผสมกับแป้ง
น้ำตาลผสมกับแป้งตามสูตรความเหมาะสมของเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ผสมนี่ก็คือการ
แล้วก็เอาเกลือใส่นิดนึง
ผสมนี่ก็คือตามรูปที่สองใช่ไหมคะคุณยาย
ค่ะ
แบบผสมสูตรด้วยที่ถ้าสมมติว่าเราจะใส่สูตรงาเราก็ใส่งาเข้าไปด้วยอย่างนั้นป่ะคะ
ค่ะ ค่ะนั่นน่ะใส่งาไว้ดำๆอ่ะ
อ่า
ผสมเสร็จแล้วเอางาใส่ พอเวลา
นี่คือผสมอยู่ในหม้อแล้วป่ะคะ
ในหม้อค่ะ
หม้อนี้ต้องใช้หม้อพิเศษไหมคะ
หม้อโลบิเนียมค่ะ
ถ้าหม้ออย่างอื่นนะคะ
ก็ใช้ได้แต่จะให้สะอาดดีโลบิเนียมมันขัดออกง่ายกว่า
อ๋อ
สะอาด
อืมอืมอ่า
โลบิเนียมค่ะเมื่อก่อนนี้เราใช้หม้อโลบิเนียม
นี่คือผสม ผสมเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งถูกไหมคะหนูเข้าใจถูกไหมคะ
พอผสมเสร็จเรียบร้อยก็เอางาใส่ พอผูกผ้าโน่น ผูกผ้าแล้ว พอน้ำเดือดก็จะเอาแป้งหยอดลงไปในผ้าน่ะ เห็นแป้งหยอดไหม แป้งหยอดลงไปและอันนี้ก็ละเลง
อ๋อ
หยอดเสร็จละละเลง
อ๋อมันจะได้ทีละแผ่นทีละแผ่นออกมา
ค่ะ ละเลง ละเลงเสร็จแล้วก็ปิดฝา พอสุกเสร็จแล้วอันที่แคะออก
อ๋อ คุณยายค่ะเครื่องผสมนี่อยู่บนผ้าหรือว่าอยู่ข้างล่างผ้า
บนผ้า บนผ้า
อ๋อ
ค่ะ บนผ้า
นี่คือเราผสมทีละ
อันนี้อันนี้อย่างนี้นะ
ทีละแผ่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เนี่ย อย่างนี้นะเนี่ย
โอ้โห
ถ้าเราผสมมาเสร็จแล้วก็ เราจะเอาช้อนตัก
โอ้ย คุณยายแล้วปกติ
ตักแล้วเอามาวางนี่ แล้วก็จะละเลงนี่ไง
อ่า อืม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 
ยากลำบาก ไม่งั้นคนทำกันเยอะแล้ว
เออมิน่าล่ะมันมัน
ทำยาก
อืมอืมอืมคือต้องทำทีละแผ่น
มันมันต้องใช้แรงงานคนเยอะ
ใช่
เสียเวลาเยอะ
ใช่ ใช้ความพิถีพิถันด้วยหนูว่า
ค่ะทีละชิ้น ทีละแผ่น
ฮ่าฮ่าเสร็จแล้วก็มา
อันนี้แคะออกค่ะแคะออกหน่อย
พับพับ
แล้วก็เนี่ยเอามาใส่แผง เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ซื้อสแตนเลสไม่ได้ซื้อตู้ไง สานแผง เอาเอาไม้ไผ่อะเอามาสานนี่
อืม
เนี่ย
อืมอืม
อันเนี้ยฉันสานเอาไว้
อืม
สานแผงแล้วก็เอามาวางที่แผงเนี่ย เอามาวางที่แผงค่ะพึ่ง
นี่คือผึ่งผึ่งเพื่อให้มันแห้งกรอบ
เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วเอาไปตากแดด ตากแดดเสร็จแล้วก็พอหมาดๆหน่อยถกกลับ ต้องถกแล้วก็กลับ
อืม กลับด้าน
ค่ะกลับแล้วเอาไปตากอีก
อืม
ตากให้แห้งกรอบแล้วก็เอามาเก็บ เก็บแล้วมาปิ้ง เนี่ย
อืม
เนี่ยปิ้ง
อืมอืมก็คือพอพอผึ่งแล้วก็กลับด้านเสร็จก็จะได้ของสดอย่างนี้
ค่ะ ของสดอย่างนี้ค่ะ
ของสดอย่างนี้ซึ่งปกติก็รับประทานได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ สดๆก็ได้
แล้วจริงๆแล้วเราจะรับประทานตอนที่ว่าเราต้องเอามาปิ้ง
อย่างนี้เราก็รับประทานได้เนี่ย
เพื่อให้ได้เป็น
แค่เอามาจากโน่นนะ
อ่ะ
แล้วมาใส่ เอามาใส่ถาด
ผึ่ง
ถ้าเราจะกินสดๆเนี่ย เราก็เอามาพับใส่นี่
อ่า
ถ้าเราจะ
สดมันก็จะนิ่มนะ
ถ้าเราจะปิ้งก็เราต้องมาปิ้งอย่างนี้
ปิ้งค่ะปิ้งก็จะกรอบอร่อย
ค่ะแล้วก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ปิ้งเสร็จแล้วก็เอามา
ปิ้งกับ คลุกกับข้าวโพด
บดบดบดคลุกคลุกกับมะพร้าว
อืมเอ้ยคลุกกับมะพร้าว
คลุกกับมะพร้าว
อภัยขออภัยค่ะ
เนี่ย แล้วก็เอาไปกินกับกล้วยหอมหรือ หรือกล้วยไข่ก็อร่อย
คุณคุณยายพูดสวัสดีชาวบล็อกหมายชาวบล็อกนี่หมายถึงว่าคนที่มาดูบทความของหนูอะค่ะพูดสวัสดีเป็นภาษามอญได้ไหมคะสวัสดีปกติอะค่ะที่คุณยายมา
อร่อย พูดไม่เป็นหรอก
<laughs> เอาภาษามอญคำว่าสวัสดีว่ายังไงคะ
พูดไม่ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจหรอก
สวัสดีปกติอ่า
มอญที่เนี่ยเราไม่ใช่มอญมาจากเมืองมอญตอนนี้
ค่ะ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยมีคนเขาอยู่ลพบุรีนั่นน่ะเขาพูดได้มอญแท้ๆเขาว่าเขาจะมาเยี่ยมที่นี่เขายังไม่ได้มาเขามาแล้วจะถามเขาอะไรต่ออะไรที่เราไม่รู้อะนะ
อ๋อเหรอฮะฮะ อ๋อ เอาแล้วเวลาปกติสมัยก่อนนู้นที่อยู่กับคุณยายคุณทวด
จะถาม อ่าคุณยายเป็นช่วยกับใครมาบ้านก็สวัสดีก็ เขา
พนมมืออย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้มีคำพิเศษ
อ่าพนมมืออาสวัสดีแต่แต่แต่เราไม่ได้พูดอะไรนะเขามาก็ไหว้เขาไหว้เขาเขาก็บอกว่า
อืม
คนที่ไหว้อะเขาก็บอกว่าองูจาด
อังงูจาร์ก็คือตอบรับ
อืมคนอ่าเขาตอบรับเราว่าองูจาด
หมายความว่า
คือว่าไหว้พระ
อ๋อไหว้พระ
ไหว้พระ
แต่ปกติถ้าแต่ปกติน่าจะมีแต่เราไม่
แต่ตัวคนไหว้น่ะ บอกไม่ถูกไม่เป็น
อ๋อ
มีใครมาใครไปมาก็ก็ไหว้เฉย
อ๋อแล้วถ้าข้าวเกรียบอย่างเงี้ยคะภาษามอญเขาเรียกว่าอะไร
ๆก็เขาเกลียบนั่นแหละ
ข้าวเกรียบเหรอคะโอ้แสดงว่าข้าวเกรียบนี่เป็นภาษาจากมอญ
เขาเกลียบนั่นแหละตั้งไหนอ่า เขาเกลียบเขาเกลียบ
อ๋อ
มันมันมันภาษาเดียวแต่ว่าสำเนียงมันออกมาคนละสำเนียง
คนละแบบค่ะคนละสำเนียง
ค่ะคนละสำเนียง
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณยาย <chuckles>